อ้าว สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GrayHat Channel นะครับ และวันนี้มาต่อกันใน part ที่สองแล้วนะสำหรับเกมนี้เลย อันนี้ก็ชนะไปแล้ว อันนี้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยได้ครึ่งอันไม่เป็นไรถือว่าชนะ เอานี้ต่อ เอาเป็นธนูเหมือนเดิม เอาเป็น tower พระเจ้างั้นเหรอ เต่า เสือปะงู งูแล้วกัน bonus score อันนี้แล้วกัน สกอร์เยอะดี เอาชิบหายสร้างผิดอัน ไม่เป็นไร ยังไงบังคับสร้างไหม ธนู ศัตรูบุกด้านไหนอะ ไม่รู้อะ บุกข้างล่าง น่าจะต้านได้อยู่ สิบสองตัวใช่ไหมล่ะ เอาเราเลือกธนูมาแล้วทำไมเป็นหอกอีกอะ บ้าบอ บ้านจะแตกก็คราวนี้แหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลือดเลือดเลือด เฮ้ย เราเลือกธนูมาแล้วอะทำไมมาเป็นหอกอีกแล้วอะโอ้ เกม โอ้มันฟันบ้านเราอะ ยอมไม่ได้ โอเค ชนะอยู่ โอเคนึกโอ้ย ขุดเหมืองว่ะ ได้เงินเยอะดี เป็นลูกตุ้มไหม เออ ลูกตุ้มดีกว่า เป็นทหารหน่วยลูกตุ้ม นี่คืออะไร ขุดเหมือง อ้าว ลงได้แต่ขึ้นไม่ได้ เรียบร้อย tower หาบ้าน หาที่ปลูกบ้านก่อน โอเค คืนนี้ก็มา เข้ามาเลยครับ ฟัน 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 โอ้โห เราไม่มีกำแพงอะเด็กเรื่องของเรื่อง ต้านอยู่ พยายามต้านอยู่ ไม่ ไม่ บ้านของฉัน ไม่ นี่บ้าน นี่บ้าน มันจบแล้วอนาคิน ไม่ ฉันไม่ยอมแพ้ ขั้นแรกเราต้องอัพกำแพงก่อน Try again ธนู กำแพง เดี๋ยวหกเหรียญ หกเหรียญสร้างนี้ได้ ลูกตุ้ม โอเค เหลืออีกสองเหรียญสร้างบ้าน น่าจะต้านไหวอยู่ ไม่ไหวก็ต้องไหวอะ โอเค มาทางนี้ กระโดดลงไปสู้เลย บวกเขา บวกเขา พยายามต้านอยู่ พยายามต้านอยู่ ไม่ไหว ไม่ไหว ลูกตุ้มลงไปบวกละ โอเค ไหวอยู่ คืนนี้ คืนแรก โอ้โห เงินแบบน้อย น้อย สองเหรียญ What the fuck เพราะเราไม่ได้ทำเหมืองใช่ไหม มันก็เลยได้เงินน้อย ก็คือเราต้องสร้างกำแพงอ่ะ เข้าใจปะ แล้วดูมันบุกมาเดะ ดูเดะ ดูมันบุกมาเดะ โอ้ บ้าบอ ไม่ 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 เอาไปไกลๆต้องไปเรียกเพื่อนมาช่วย โอ้โห วิ่งเร็วๆหน่อยก็ไม่ได้ให้ตายสิ มา มานี่ด่วน โอ้ย บ้าน บ้านแหก จบ